เอาผู้ใดเนี่ย
เข่าอีหลาเองค่ะ ใครปวดเข่าใครปวดเข่า
สะระแหน่กะหัวตะไคร้แก้ปวดเข่าได้ดีอีหลี สวัสดีครับ
อีสานบ่เจ้าค่ะ
ปวดเข่าบ่เจ้า หรือว่าผู้ใดปวดหัวเข่าหรือว่าน้ำคอต่างๆของขานะครับ เน้นเลยหัวเข่าหัวเข่า <laughs> รู้จักกันบ่ล่ะว่าหัวเข่าเป็นจังใดเนี่ย หัวเข่าอ่ะ หัวเข่าเป็นแบบนี้ นี่เข่าผู้ใดเนี่ย
เข่าอีหลาเองค่ะ
โอ้เข่าอีหลาเนาะ <laughs> แบบนี้นะครับ หัวเข่าถ้าปวดลักษณะไหนจริงซี่นะครับ ตามสูตรนี่ดี
ผักสะระแหน่ค่ะ ผักสะระแหน่1กำมือไปหามา หัวตะไคร้หรือหัวคิงไค3หัว ไปหามา คนปวดเข่าหามาครบหรือยังคะสะระแหน่และตะไคร้ค่ะ
หาครบหรือยัง ถ้าหาครบแล้วตามสูตรนี่ดีๆ เพราะว่ามันหายได้นะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องปวดเข่านี่ เน้นที่เข่าเลย <laughs> สองอย่างเท่านี้นะครับ แก้ปวดเข่าวิธีการทำให้เอาสะระแหน่ประมาณ 1 กำ 1 กำโดยกะเอานะครับ ประมาณ1 กำมือเฮานี่แหละ แล้วก็ตะไคร้3 ต้น 3 ต้นบ่ต้องเอาใบออกนะครับไอ้จังซี่ถึงมีรากติดกับบ่เป็นอย่างให้เขาเอาไปทุบไอ้หัวคิงไคนี่ ให้มันแตกก่อนนะครับ แล้วก็ต้มรวมกันเลยทั้งสองอย่าง ถ้าปริมาณซ้ำนี่เขาต้มด้วยน้ำ1.5 ลิตรนะครับ ถ้าสิทำเยอะกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณเอานะครับเขาทำไว้เยอะๆก็ดี เพราะว่าบ่ต้องทำบ่อยบ่ต้องทำดุ <laughs> การกินให้กินเช้ากะแลงหรือว่ายามเช้ากับยามแลงสองครั้งต่อวันนะครับสี่ก้อนหรือหลังอาหารบ่มีผลนะครับ กินตามนี่บ่โดด เข้านี่เน้นเข้าเลยนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าเซาปวดอีหลีนะครับ ลองทำเบิงถ้าบ่เสีย
อย่างนี้ก็ไม่ต้องซื้อถ้าปลูก อย่างนี้ก็ไม่ต้องซื้อเช่นกันค่ะถ้าปลูกนะคะ
<laughs>
ของดีหาง่ายๆ แต่ได้ผลดีเยี่ยมค่ะ
คือเฮาบ่ต้องไปส่งไปซื้อมันดอก ขอให้ปลูกเท่านั้นเองเว้าง่ายๆโลดเนาะ
หอมมาก
มันหอมนะครับ ถ้ารสชาติของมันนี่
กลิ่นมิ้นท์
ถ้าต้มออกมาแล้วหอมกินง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็แซ่บอีกต่างหากนะครับ หรือถ้าเฮาสิปรุงกินปรุงรสได้นะครับ ตามสมควรตามเหมาะสมนะครับ ด้วยสองสมุนไพรผักสะระแหน่กับหัวตะไคร้แก้ปวดเข่าได้ดีอีหลี <laughs> ลองเบิ้งนะครับ บ่เสียหายนะครับ อันนี้บ่เสียหายเลย เพราะว่ามีแต่สมุนไพรหรือว่าผักพื้นบ้านของเขาเท่านั้นเอง
ใครเป็นใครปวดเข่าใครเป็นใครปวดเข่า
เฮ็ดโลดเด้อคนที่เฮ็ดเท่านั้นที่สิเซาคนบ่เฮ็ดจังไดก็บ่เซาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ